โอเคนะครับก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Alive Island นะครับ ก่อนจะไปเนี่ยเราก็มีทั้ง ของขวัญที่ได้ทุก5ชั่วโมงนะครับ ในการกดรับนะครับ ก็เป็นน่องไก่นั่นเองนะครับ แล้วก็ นี่เลย อีปลาเนื้อปลาโง่นะครับ <laughs> ที่ได้จาก ของนะ แต่ว่าเราจะยังไม่กดรับไปนะ เพราะว่าไออาหารที่เรามีเนี่ยมันก็เยอะมากแล้วนะครับ ใน day นี้เนี่ยนะครับ ใน week นี้เนี่ยต้องบอกกันว่า ได้ point ก็ 13 18 ใช่ไหม18 point นะครับ คือถ้าในรอบเนี้ยถ้าเราตายนะบอกเลยว่า ได้ point เยอะมากนะเพราะว่าอยู่ได้ 11 วันแล้วนะครับ นะแต่เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูในเกมครับ เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันก่อน โอเคนะครับ เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ตรงนี้ ขอเช็คนิดนึง ตรงนี้หมวกจะพังแล้วนะครับ หมวกจะพังจำเป็นต้องล่าหมี1ตัวนะครับผม ถ้าเจอหมีจำเป็นต้องล่าแล้วนะ หมีตัวหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าเราจะเจอไหมโอเคให้หมีเยอะอยู่แล้วแหละนะ เพราะว่าโซนนี้โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นวันที่ 11 นะ ใช้การนอนข้ามช่วงคืนที่มันลำบากมานะกลางคืนเนี่ย เกมนี้มอนมันจะตามเราตลอดนะ เจอหมีไหมครับ ขอหมีตัวหนึ่งฮะ เจอแร่ก็ขุดแร่บ้างนะครับ ส่วนยาเยอะอะไรพี่แชร์ไปแล้วเนาะหมาไม่เอาครับ เก็บชุดไว้นะ เดี๋ยวชุดแตกนะครับ เดี๋ยววนกลับไปเก็บแร่นิดนึง โอเค คือตรงนี้เราพอเข้าใจ เราพอเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับว่า เรา ต้องทุบหน้าหมาไอ้พวกนี้ โอ้ทีเดียวจอด ก็มาเลยครับ โคตรแรง แรงมาก อยากเจอหมีนะ ต้องล่าหมีก่อนค่ำฮะ แล้วก็เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยนะ ไม่งั้นในตอนกลางคืนเนี่ย เราจะพลาดโดนตีไม่ได้นะ มันจะเป็นปัญหากับเรามาก แต่มีแรงไง เพราะเป็นกระบองแล้วแรงขึ้นเยอะนะครับ ไอ้นกกระดูกตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะให้เป็นแหวนนะ มันไม่ได้ให้เป็นสร้อยนะครับ สร้อยก็อยากได้นะ คือไม่อยากเอาสร้อยลูกตาเพราะว่ามันเก็บเยอะนะครับ ถ้าเป็นตอนเริ่มต้นอ่ะ มันน่าใช้อยู่นะสร้อยลูกตา แต่ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยอยากไปเป็นสร้อยอย่างอื่นมากกว่านะครับ เราใช้สร้อยอะไร อ๋อ สร้อยไอ้นี่สร้อยแกะก็ดีเหมือนกันนะครับ บวก 2% แต่ว่าเราต้องเก็บเม็ดสีฟ้าก่อน ซึ่งได้จากหินพวกนี้แหละนะครับ ซึ่งค่อนข้างได้ยาก น่าจะครบแล้วมั้งนะครับ จากที่ drop มาจากหินก้อนตะกี้2เม็ดนะน่าจะครบแล้วนะครับ เราเปลี่ยนได้แล้วแต่เรา จะยังไงดีฮะจะกลับไปบ้านไหมนะครับหรือว่ายังไงดี ถ้าเราไปโซนหิมะได้นะครับมันจะมีอะไรให้เราแบบ เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ คือเป็นไปได้ไงเราไม่เจอหมีเจอแต่หมา ไดโนเสาร์ฮะ อ๋อหมีนี่ไงหมีไฟนะเรายังไม่เคยล่าโอ้ย เยอะโอ้โหตายไปเนี่ยโอ้นั่นไง หมวกแตกครับมาแตกตอนนี้ด้วย คือหมาแม่งน่ารำคาญโอ้ย เอาโหพอเจอนี่เจอโคตรเยอะ เอ้ยโอ้โหเดินมาจากไหน ถามแค่นั้นเนี่ยนะครับอีตอนตะกี้เราเดินไม่เห็นเจอ มานี่มาหมีมา มาดิ พับ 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 ตีดิจาน ไม่ตีตายนะเนี่ยเล่นไป ของเต็มแล้วตีไม่ได้ ให้มันได้อย่างงี้ ของเต็มแล้วตีไม่ได้ ก็มี ให้ตาย ครับมาก่อนฮะโต๊ะครับด่วนๆ โอ้ โอ้เรียบร้อยได้แล้วก็ตายในวันที่11ได้มากี่เวล คืออยู่ดีๆพอบทจะเจอไหมเจอเป็นล้าน แต่รอบนี้เราจะเก่งขึ้นใน รอบถัดไปที่เราลงเล่นแน่นอนนะได้มาก็9 point นะครับ กับของเดิมอีก10 19 point นี่เลย แล้วลง damage เยอะไปไหมจริงๆลงกระเป๋าอีกสักช่องก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> damage 19เลยนะหนักหน่วงอยู่นะครับ ก็คลิปนี้มาสั่งลา <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะจบไวขนาดนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ Alive Island นะครับ